กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่2สาขาด้วยกันนะคะสาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดินส่วนสาขา2จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ0634539224เป็นเบอร์โทร โดยตรงมาที่กุ้งเลยนะคะวันนี้กุ้งจะมาทำคลิปแก้ของตัวอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ทำรีวิวโละล้างสต็อกของอุปกรณ์ต่อท้ายอุปกรณ์ต่อพ่วงไปนะคะที่เสียงมันหายไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้กุ้งจะพามารีวิวอีกครั้งนึงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ที่ตัวแรกนะคะ ราคานี้จะเป็นราคาหน้าร้านทั้งหมดนะคะดูที่ตัวแรกจะเป็นเบอร์1นะคะเบอร์1นี้ราคา 19,000 นะคะเป็นผานพ่วนผาน5ใบนะคะใบ22นิ้วของ PCS นะคะเดี๋ยวเราไล่ดูตรงตั้งแต่ใบขี้เมานะคะตัวนี้จะไม่มีรอยดามรอยเชื่อมนะคะ 19,000 บาท ค่ะไล่ดูไปนะคะลูกค้าสนใจเบอร์ไหนให้แจ้งเบอร์มาที่กุ้งนะคะส่วนถ้าอยู่ไกลนะคะก็คือลูกค้าไม่สะดวกมารับเองเรามีขนส่งแนะนำนะคะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ไปลูกค้าลองสอบถามราคาขนส่งดูนะคะเดี๋ยวเราไปที่ตัวเบอร์2เลยนะคะเบอร์ถัดไปเบอร์2ขายไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเบอร์3เลยนะคะ เบอร์3จะเป็นผานบุกเบิกนะคะ เบอร์3ราคา 16,000 บาทจะเป็นผานบุกเบิกของรุ่น L3436 หรือ 40 นะคะ ตัวนี้นะคะไล่ดูไปว่ามีรอยอะไรบ้าง ไล่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวนี้เราขายตามสภาพทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยดามนะคะไม่มีรอยเชื่อมนะคะ เดี๋ยวถัดมาดูที่เบอร์4นะคะจะเป็นตัวโรตารี่นะคะโรตารี่ตัวนี้จะเป็นรุ่น RX 182F ขายราคาอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ ทีนี้เราไล่ดูเลยค่ะตั้งแต่หัว ดูรายละเอียดลูกค้าดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะจะละเอียดมากๆเลยนะคะแล้วก็ดูใต้ใบนะคะ ตรงใบดูใต้ข้างใต้นะคะ ใบตัวนี้ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ ค่ะแล้วก็ไล่มาตรงนี้เลยนะคะค่อยๆไล่ แล้วก็จนถึงมาฝั่งนี้เลยนะคะ ตัวนี้ 20,000 บาทนะคะเป็นใช้สำหรับรุ่น L45 L47 แล้วก็ L50 นะคะ ถัดมาจะเป็นโรตารี่ RX 182F เหมือนกันนะคะเบอร์5นะคะราคา 20,000 บาทนะคะไล่ดูเลยนะคะ รายละเอียดตัวนี้เราขายตามสภาพนะคะ ดูใบนะคะใบยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ ค่ะ แต่ตัวฝามันจะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะแต่ใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะปักหมุดที่ Google Map ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูเบอร์ถัดไปเลยนะคะอันนี้เบอร์5นะคะแล้วก็ไปที่ เบอร์6เบอร์6น่าจะขายไปแล้ว เบอร์ถัดไปตัวนี้พอดีว่ามีการขยับที่มันก็เลยจะเป็นเบอร์18นะคะ18 18,000 บาทอ่ะไล่ดูนะคะ เป็นรุ่น DH225D นะคะถ่ายดูรุ่นหน่อยนะคะ ตัวนี้เราจะขายตามสภาพนะคะ รอยอะไรลูกค้าดูให้หมดเลยนะคะตัวนี้ใบยังหนาอยู่นะคะ ค่ะ เบอร์18นะคะตัวนี้มันอาจจะไม่ไล่เพราะว่า พอดีมาขยับที่ไปแล้วแล้วเบอร์นี้นะคะโรตารี่ตัว 182F นะคะราคา 28,000 เบอร์7นะคะ ดูใบเต็มอยู่เลยนะคะ ให้ดูใบแล้วเราไปดูตรงทุกส่วนเลยจะเอาให้ละเอียดเลยนะคะไม่มีรูปเพิ่มเติมให้แล้วนะคะให้ดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไล่ดูเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นผานพรวนตาช้างนะคะ เบอร์8นะคะ 20,000 บาท ใส่กับรถรุ่น34 36 40ได้หมดนะคะตาช้างค่ะ ไล่ดูสภาพได้เลยค่ะไม่มีรอยดามไม่มีรอยเชื่อมนะคะสำหรับตัวนี้ไล่ดูได้เลยนะคะ ถัดไปเป็นโรตารี่เบอร์9นะคะสำหรับเมตร60นะคะ 21,000 บาทนะคะไล่ดูไปตั้งแต่ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวไปวนตรงนู้นเลยค่อยๆไล่ดูไปนะคะ ขายตามสภาพนะคะลูกค้าลองดูเอานะคะ ตาเอาแบบกว้างๆให้ด้วยนะ ภาพกว้างให้ลูกค้าเห็น ตัวนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ใช้งานได้ปกตินะคะแล้วเดี๋ยวเราไล่ดูใบนะคะตัวนี้มีใบพร้อมยอย ค่ะ เดี๋ยวเราดูตัวถัดไปเลยนะคะ ตัวไหนเอ่ย ไม่มีแล้วไปทางนู้น ตัวนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณลูกค้าจังหวัด นครราชสีมานะคะเบอร์ถัดไปเป็นชุดใบดันนะคะเบอร์11นะคะ 19,000 บาทนะคะติดกับตัวรถ L34 นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราได้ดูถัดไปนะคะ อันนั้นเบอร์ 11 แล้วก็เบอร์ถัดไปก็เป็นตัวผานบุกเบิกนะคะ เบอร์ 12 ราคา 20,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิก ดูแบบแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะ ติดมากับตัวรถรุ่น L3218 นะคะ จริงๆ 36 ก็ใช้ได้ รุ่น DP 223C นะคะ ตัวนี้จะเบอร์ 12 นะคะ 20,000 บาท ถัดมาเป็นเบอร์ 13 นะคะ เบอร์ 13 ราคา 21,000 บาท เป็นผานพรวน DH 2250ให้ 225C Heavy นะคะลูกค้าดูไกลๆก่อน ดูสภาพสวยๆ สีส้มสวยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 21,000 บาท เบอร์ 13 นะคะ ถัดมานะคะ จะเป็นตัวเบอร์ 14 นะคะ เป็นรุ่น DH225C นะคะ Heavy นะคะ ก็ไล่ดูเหมือนกันราคาเดียวกัน 21,000 บาทนะคะ ให้ดูนะคะ ใบขี้เมายังเต็มอยู่ ให้ลูกค้าดูเบอร์เอานะคะ เบอร์ถัดมาเป็นเบอร์ 16 เลยนะคะ เบอร์ 16 21,000 บาท เป็น DH225C เหมือนกันนะคะ วนดูได้เลยนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่ ดูสภาพกว้างๆด้วยนะคะ สีส้มสวย ติดกับรถตัว 3218 ปี 63 มานะคะถัดมานะคะ จะเป็นเบอร์ 19 นะคะ ราคา 16,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 16,000 บาท เป็นผานบุกเบิกนะคะ วนเอาเลยค่ะ ไม่มีตุอันนี้ก็จะไม่มีรอยดามนะคะ ไม่มีตัวรอยดามอยู่ตรงตัวขี้เมาตรงนี้ ไล่ดูนะคะ 16,000 บาทนะคะ ตัวนี้เบอร์ 16 นะคะถัดเบอร์อะไรนะ เมื่อกี้นี้เบอร์ 19 เบอร์ 19 ค่ะ ถัดมาเบอร์ 20 นะคะ เป็นตัวโรตารี่ของคูโบต้า อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านอกใส่กับรถ34 36 แรงนะคะ ราคา 6,000 บาทตามป้ายนะคะ 6,000 บาทถูกมากๆเลยนะคะ ค่ะ บางเบอร์ที่มันแบบสลับก็คือแบบขายไปแล้วนะคะ บางตัว แล้วก็ตัวนี้เบอร์ 21 นะคะ จะเป็น 59,000 บาทนะคะ เป็น RX 220G นะคะ ค่ะ ดูสภาพโดยรวมนะคะ ตัวนี้ติดกับรถรุ่น M นะคะ 59,000 บาท ใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะเป็นโรตารี่ตาช้างนะคะ เบอร์ 22 ราคา 12,000 บาทนะคะ ดูโครงดูสภาพนะคะ ไล่ดูเลยนะคะ ราคาเบอร์ 22 12,000 บาทใช้เป็นขนาดเมตร60นะคะ ใช้กับรถรุ่น L34 36 แล้วก็ 40 ได้นะคะ ถัดมาเป็นตัวโรตารี่ RX 183 เบอร์อะไร มาดูเบอร์นะคะ เบอร์ 23 เบอร์ 23 ราคา 45,000 บาท ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ ดูใบดูฝั่งไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้มันเดี๋ยว พี่ช่วยยกได้ไหม ได้ไหมเห็นใบไหมโอเค ตัวนี้ก็สภาพสวยเลยนะคะ ถัดไปจะเป็นเบอร์ 24 โรตารี่ขนาดเมตร80นะคะ ราคา 20,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ติดกับรถรุ่น L45 ถึง L50 นะคะ มันจะผุและข้างนอก แต่มันยังใช้งานได้อยู่ราคา 20,000 บาท ใบยังดีอยู่นะคะ ไป ตัวนี้ เบอร์ 25 เดี๋ยวตาไปติดทิ้งนะ เบอร์ 25 ราคา 12,000 บาท เป็นผานบุกเบิกนะคะ ใส่กับรถรุ่น 34 36 ได้นะคะ ไล่ดูไปเลยค่ะ ไม่มีรอยดาม 12,000 บาท เบอร์ 25 นะคะ ให้ดูแบบภาพกว้างๆด้วยนะ ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็น คลิปโละอุปกรณ์ราคาถูกนะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ลูกค้าสนใจตัวไหนโทรติดต่อสอบถาม 0634539224 เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วน รถขนส่งนะคะ กุ้งก็จะมีแนะนำที่ราคาไม่แพงมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ